สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนของคุณครูเฟรมนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยวันปีใหม่ค่ะ เรื่องสิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ ชื่อเพลงสวัสดีปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆไปกันเลย
สวัสดีวันนี้ปีใหม่ สุขดังใจเราร่วมยินดี ปลดเปลื้องทุกข์ขอให้สุขีตลอดปีขอให้มีชัย สวัสดีวันนี้พบกัน จับมือกันต้อนรับปีใหม่ ต่อจากนี้ขอให้สุขใจ ตลอดไปขอให้โชคดี สวัสดีวันนี้พบเจอ สุขจริงเออเราได้พบกัน ตลอดปีขอให้สุขสันต์สุขใจพันสุขสันต์ยินดี สวัสดีวันนี้ปีใหม่ สุขดังใจเราร่วมยินดี ปลดเปลื้องทุกข์ขอให้สุขีตลอดปีขอให้มีชัย สวัสดีวันนี้พบกัน จับมือกันต้อนรับปีใหม่ ต่อจากนี้ขอให้สุขใจ ตลอดไปขอให้โชคดี โอลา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  โอลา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 
ค่ะเด็กๆ เราก็ได้เต้นเพลงสวัสดีปีใหม่กันแล้วนะคะ เด็กๆสนุกหรือเปล่าเอ่ยค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้นะคะ เรื่องสิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดงานวันเลี้ยงวันปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย
สิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่นะคะ หนึ่งค่ะ การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งสถานที่ต่างๆค่ะ เตรียมอาหารและเครื่องดื่มค่ะ สำหรับแขกที่จะมาร่วมงาน หรือญาติและคนในครอบครัวค่ะ สาม ค่ะ การจัดเตรียมกิจกรรมนะคะ สิ่งที่ควรมีในงานนะคะ จะเป็นการแสดงค่ะ การจับของขวัญนะคะ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะคะ ในงานเลี้ยงค่ะ ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่นะคะ เด็กๆค่ะ ต้องปฏิบัติตนตามมาตราการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ คือการเว้นระยะห่างค่ะ สวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆค่ะ วัดอุณหภูมิก่อนเข้างานทุกครั้งนะคะ กิจกรรมการจัดของขวัญวันปีใหม่นะคะ กิจกรรมนี้เป็นที่นิยมมากในวันปีใหม่ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะได้แลกของขวัญกันกับผู้อื่นค่ะ ผู้ที่เข้าร่วมงานกิจกรรมนะคะ จะต้องนำของขวัญมาคนละหนึ่งกล่องค่ะ เพื่อนำของขวัญนั้นมาใช้แลกของขวัญกับผู้อื่นค่ะ กิจกรรม สิ่งที่ควรทำในวันปีใหม่ รูปกิจกรรมใดที่จัดในวันปีใหม่ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆเลือกรูปภาพนะคะ ต่อไปนี้นะคะ และให้เลือกว่ารูปใดที่จัดในวันปีใหม่ค่ะ ให้เวลาเด็กๆคิด สาม วินาทีค่ะ เฉลยนะคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่ห้า และก็ภาพที่หกค่ะ
ค่ะเด็กๆ เราก็ได้ทำกิจกรรมสิ่งที่ควรทำในวันปีใหม่นะคะ และก็ยังได้เรียนรู้นะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่ค่ะ วันปีใหม่ใกล้จะมาถึงนะคะเด็กๆ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ จัดงานวันปีใหม่ค่ะ การจัดออของขวัญนะคะ การแลกของขวัญกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูเฟรมนะคะ มีกิจกรรมและก็ความรู้มาให้กับเด็กได้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราพบเจอกันต่อไปในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ